สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาเตรียมแผงเพาะกล้า นะครับ หลังจากที่เรา ล่อนแกบเอา เศษดินเศษ กรวดเศษก้อนหินก้อนใหญ่ๆออกแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่กระบะใส่แผงเนี่ยแหละครับ ใส่พูนๆแล้วกดนิดหน่อยครับ เพื่อเพิ่มความแน่นไม่ต้องแน่นมากนะครับ แล้วเราก็ ปาดออก จาก แผงเนี่ยประมาณ1เซนนะครับ ต่ำกว่าพื้นขอบประมาณ1เซน เพราะว่า จะต้องอยากพื้นที่ในการโรยก้าแล้วก็ กบด้วยแกบอีกรอบหนึ่ง อีก1เซนนะครับ ซึ่งกระบะจะมี ความสูงอยู่ที่3เซนนะครับ พื้นแกบก็จะอยู่ที่2เซนนะครับแล้วเราก็ โรยเมล็ดกล้า ไปอีกแล้ว ปิดด้วยแกบ อีก1เซนนะครับ แล้วก็ เสร็จไปแล้วครับ1แผงนี้ใช้เวลาไม่นาน